เรานามว่าสีเพชร
องค์กษัตริย์สีเพชรเชิญประทับพระยกค่ะ
ไม่ได้รับใช้เรานานจำชื่อไม่ได้
ลืม
ทำไมบ้านท่านฝนตกมาแปลงระเบิดเหรอ
ทำไมอะ
ไฟถึงได้ช็อตหัวเมียท่านเป็นแบบนี้
แม่
เจ้านี้มันเป็นเนื้องอกในสมอง
มาถึงก็ปากดีนะติดว่าเป็นเจ้า
ใจเย็นๆเจ้า
ไม่งั้นกูทีบ
พระองค์เสด็จมามีธุระอะไรพะยะค่ะ
พอดีว่า ลูกชายของเราคนกลางและคนเล็กต้องการจะมีอากเอกพระมเหสี ฉันได้ข่าวมาว่า
ขออภัยด้วยมันทำมั่นแล้วคงมีลูกให้พระองค์ไม่ได้แล้ว
ไม่ใช่ ไม่ได้เอาไปเผา
ฉันได้ทราบข่าวมาว่าบ้านท่านมีลูกสาวสองคน
ใช่พะยะค่ะ
รูปร่างหน้าตาสะสวย กิริยามารยาทดี ก็จะมาเยี่ยมยามถามข่าวไว้ว่าตอนนี้ยังเป็นโสดแล้วหรือเปล่า
ถ้างั้นพระองค์ดูนะเลยละกันจะได้รู้อีหนูสองคนมาหาพ่อลูก
จ้าพ่อ
ออกมาให้ดูตัวแล้วครับนี่
นี่ แม่คนชุดแดงนี้เป็นพี่คนโตชื่อว่าแม่ซ้อยส่วนคนชุดเขียวนั้นน่ะชื่อว่าแม่สวยเป็นน้อง
ขอดูหน้าหน่อยสิ
หนูเงยหน้าให้เจ้าเขาดู
ไหว้จ้ะ
เห็นไหมเจ้าพี่ สวยไหมล่ะ บอกแล้วขอเลยเพคะ
มีเมียเด็ก
ไป ไอ้หมาจังไรเก่าขี้ก้างหน้าบ้านกูไป ชิบหาย
ทำไมหมาบ้าน
ไอ้หมาแก่แม่งเกาขี้เลื้อน
หมาบ้านท่านเก่าขี้เลื้อนคล้ายเราเลย
มันชอบขโมยของบ้านเขาบอกไม่แดกไอ้ชาร์จหมา
เอาอย่างนี้เอาอย่างนี้เอาอย่างนี้ไม่หมดเจรจาให้มากความ ลูกสาวของท่านทั้งสองเป็นโสดใช่ไหม
โสดไม่มีแฟน
ชื่อแม่สร้อยกับแม่สวย
จ้ะ
เอาซะอย่างนี้ดีกว่า ฉันถูกตาต้องใจ ขอแม่สร้อย ให้แต่งงานกับไกลสอนก็แล้ว
เป็นสร้อยผมไม่ให้ เขาเป็นแฟนผม
อีกคนก็ได้เจ้าพี่
ถ้าแม่สร้อยไม่ว่าง ขอสวยให้แต่งงานกับเสียง
เฮ้ ยไม่ได้ สวยนี่แฟนผม
มาแล้ว
เฮ้ย หลวงสด
จ๋า
บ้านท่านเลี้ยงนักเลงกันด้วยเหรอ
ป้านี่เป็นลูกน้อง
ลูกน้องในบ้าน
แต่จริงๆก็ต้องคุยกับมันนะเพราะว่าไม่รู้ว่าลูกสาวก้าวม่อมมันจะว่ายังไงอะ
เอ้า
พระองค์ท่าน พระองค์ก็เป็นอะไรกันเนี่ยสองคนนะห้ามกัน เริ่มมาแล้วไอ้นี่ชุดหน้าฝนเริ่มออกทำงานแล้ว <laughs> ชุดหน้าฝน
ท่านเป็นพ่อต้องตัดสินใจได้สิ
เก้าผมตัดสินใจไม่ได้งั้นให้
ไอ้สดมึงนั่ง
จ้า
ว้าย
เรียกไอ้ด้วย เมื่อคืนนี้ผมเพิ่งไปหากันมา เมื่อคืนนี้เพิ่งอยู่ด้วยกัน
ใจเย็นๆรู้แล้วรู้แล้วกูก็อยู่
เขาเป็นแฟนผมด้วย
รู้แล้วรู้กันรู้ทั่วบ้านทั่วเมืองแล้ว
แล้วเมื่อคืนนี้ผมอยู่ด้วยกันนะตั้งสองทีอ่ะ
ว้ายกูสี่ที
เฮ้ย ทำอะไรสี่ที เอาปากสั่นละ
เอออะเอออะ
กูหอมแก้มสองที
กูกลับ
ไอตัวนี้เล่นดีใส่ถุงกลับบ้านให้หน่อยสิ
ไม่ใช่เป็ด
โอ้ไม่ต้องเถียง
ไอ้หนุ่มน้อย
ครับ
ไอ้สองคน โถอีกคนนึงก็อ้วนซะขนาดนี้อีกคนนึงก็ผอมเกินจะมาสู้ลูกเราได้ยังไง
มึงไปปล่อยข่าวใช่ไหม
มันไม่ดูลูกมันเลย ลูกมันอะ แกมันจะแตกอยู่แล้ว
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
มีลูก3 คน อีกคนหนึ่งแก้มตึงจนจะแตก อีกคนแม่งเหี่ยวจะติดตีนอยู่แล้ว
เฮ้ย นี่เอ็งว่าใครเนี่ย
นู่นไงนู่นไงแม่งใส่สีเขียว
ลูกเราจะเข้าสู่ร่มกาสาวพัส
โอ้โห
อย่าพูดจาแบบนี้
เขาหายอุตริปวดตอนอายุ40 กว่า
เฮ้ย เพิ่ง30 ฝ่า
ใช้คำว่าอุตริ
อุตริ
และขอไปให้ใคร
ขอไปให้ลูกเราสิ
คนไหนวะ
หน้าแม่งยังกับไก่ชนนี่
ใครพูดอะไรวะ แม่งไม่หยุดด้วยเดี๋ยวก่อน
ไกรสอนจัดการสิลูก
ไอ้แสน
ไอ้ไก่สอน
เจอน้องข้าแน่
เฮ้ย
เดี๋ยวพี่ใจเย็น
ฆ่าพ่อกูตาย
ไอ้สิงห์ไอ้แสน
กูเองกูเองเพื่อนกูเอง
มึงไม่ใช่เพื่อนกูแล้ว
มึงฆ่าพ่อกูตายเนี่ย
ใจเย็นใจเย็น
ใจเย็นนะ
มึงรักมันมากกว่ากู
ไม่จริงเพื่อน
ยามนี้มึงอยู่ข้างมัน มึงลืมกูแล้วเหรอ
กูไม่ลืมมึงหรอกเพื่อนทุกคนคือเพื่อนกู
ไม่เชื่อ
มึงฆ่าพ่อกูตาย
ไปไม่เป็นไรมึงใจเย็นมึงใจเย็นมึงใจเย็นอุ้ยนี่ก็ตึง
ใจเย็นนะไกรสอน
มึงน่ะ
ไม่เป็นไร กูไม่เป็นไร
ความรักของมึง
กูยังเป็นเพื่อนกับมึงอยู่เสมอ
กูไม่เชื่อ
อุ้ยแก้มมึงนะ
ใจเย็นนะ
มึงเนี่ยดูตัวเล็กไปเลย เจอนี่ก็ไปอ่ะ
พี่อ้วนอ่ะ
มันบวมน้ำเว้ย
โอ้โห มึงใจเย็นมึงเพื่อนกันนะเว้ย
มึงอยากได้แฟนกูมากใช่ไหม
เฮ้ย
อยากได้แฟนกูมากใช่ไหม
เออ
มึงฆ่าศพกูไปก่อน
ผ้าพั่มใจเย็น
เพราะมึงฆ่าพ่อกูตายสาธุกูขอให้พ่อมึงตาย
อ้าว
แต่พ่อมึงตาย
ใจเย็นใจเย็น
พ่อมึงดิ
พ่อมึง
พ่อมึงตาย
พ่อมึงตาย
พ่อมึงดิ
ทำไมเพื่อน
ก็พ่อเดียวกู
ใจเย็นใจเย็น
ก็ได้
มึงเอาไง
ไอ้สิงห์ไอ้แสน
สมหน้ามึง
เฮ้ยฐานหมดซะได้สู้เขาน้อง
ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
ใจเย็นนะ
ขอบคุณนะ
อะไรอะไรอะไรเนี่ย ต่อหน้าพระพักกันเนี่ย
มาหมันเขี้ยวในตอนฝนตกเนี่ย
ใจเย็นนะไกรสอน
อุตลี่ใหญ่เหรอเนี่ย
ไอ้นี่พูดคำจา
ใจเย็นใจเย็น
มึงสองคนจำคำกูให้ดี ยิ่งไอ้สิงห์คำสัญญาของมึงมึงบอกจะกลับมาหากูแต่วันนี้มึงไป แล้วมึงไม่กลับมาเลย
ไปไม่กลับมาเลยบางกรวย ไป ร่ำรวยอยู่ลำร กา
แต่
โค
คง
เฮ้ยไอ้ ไม่บ้าเลยเนี่ย ที่มาอันนี้ก็จะถึงบางกรวยอยู่แล้วด้วยเนี่ย
คุยใหม่ดิ
เดี๋ยว เดี๋ยว
คุยกับมันดิ
โอ้ยไอ้ที่ชอบ
นับตั้งแต่วันนี้
วันไหนวะ
มึงกับกูต่อแต่นี้อย่าได้เจอกันเลย
ต่อแต่นี้เราอย่าได้เจอกัน
จะได้เจอกัน
ทำทำทำ
ขอให้มันจงเป็นวันสุดท้
ขอให้มัน
ทำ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 
าย
รู้ดีว่าไม่มีความหมาย
พัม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 
เจ็บเพียงใดฉันก็ต้องตัดใจ
มีอีกไหม
ถ้ามึงแน่ วันนี้มึงกับกูมาเจอกัน
เจอจังจังเจอจังจังเจอจังจัง
เฮียเฮีย
เจอจะจะเจอจะจะเจอจังจัง
เฮ้เฮ้ เฮ้ยรอด้วยฉันนะทำไม
รอด้วยแทบดัก
ทำไมถึงหล่อขนาดนี้เนาะมึงเหมือนมึงชอบกันอะ
ถึงหล่อขนาดนี้
เออแม่งกูเหนื่อยคนเดียวเหมือนพวกมึงชอบอะ
มึงดู ไอ้โฟไอ้เหี้ยมุกเราคิดกันไว้ใช่ไหมทำไปแดงหมดเลย กูบอกอะไรกระซิบเบาๆไม่อยากกระซิบหลังๆมันดังมันก็ได้ยินนะดิ
มึงกระโตกกระตากก็ได้ พระบิดาจะทำชื่ออะไรพระเจ้าค่ะ
เดี๋ยวก่อนลูก ลักษณะไอ้คนนี้เต้นไอ้คนนี้ของแท้แน่ๆ
ไม่มีของจริงของแท้ไม่มีใครร้อง
มึง กูน่ะของจริงกูน่ะของแท้มึงต้องโดนส้นตีนกูแน่ๆกูถีบแน่กูถีบแน่มึงต้องโดนส้นตีนกูแน่
ไม่ยุ่งอะไรกูแล้ว
ๆกูเคิม
มึงทำอย่างนี้ ไอ้นั่นยืนดูไอ้นั่นยืนไม่คุยอะไรไอ้นั่นเหมือนพระเอกคนซื้อเลย
พระเอกคนซื้อ
พระเอกคนซื่อ คนที่ชื่อ ลุงฟ้า
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ไอ้หนูอย่าร้องแบบนี้ลูกมันย้อมแมวขาย
ยอมนะครับเอาขอเสียงดังๆหน่อย
แน่ เธอเป็นของข้า
ไม่ทันแล้วไม่ต้อง พี่โจ้เพลงคนตายอย่ามาร้อง
กูยังไม่ตาย
อ๋อเหรอ
ลักษณะไอ้นี่จะแอบรักใช่ไหมเนี่ย
เอา
ร้องไม่ได้ร้องไม่ได้
เหมือนพวกมึงชอบอ่ะมึงพอแล้วกูเหนื่อยแล้วเนาะ มึงใจเย็น
อย่ามาทำเชฟบะแบบนี้นะ อุ้ยถึงก็มองหน้า
นั่งลงนั่งลง เละเทะหมดแล้วเหลวเป๋หมดแล้ว อย่าแย่งกันเล่น นั่งลง
เอาตอนหาไม่ก็แย่งกันเลย
ตอนกูเสี่ยงกูเสี่ยงคนเดียวเลย ตอนหาแม่งกล้ายอมกูเลยอ่ะ มึงใจเย็นเว้ยมึงเพื่อนกัน
เย็นนะ
คำว่าเพื่อนมึงกับกูจบกันแล้วเพื่อนมึงไม่ต้องใช้คำว่าเพื่อนกับกู
นี่เพลงอะไรเนี่ย
เพื่อนไม่เคยไม่ใช่เหรอ
ไปฟังเพลงอะไรนักหนาเนี่ย
มึงไปคุยกับมันไปกูขี้เกียจห้ามแล้ว
ขอโอกาสหน่อย
โอ้
อยากได้โอกาสเหรอ
ใช่
ดี ในเมื่อเจ้าทั้งสองบอกว่าเป็น
อะไรวะไอเจ
ไอเจได้เพลงไง
ผมไม่ได้ครับอาจารย์เจ อยากได้โอกาสอย่างนั้นเหรอ
ใช่
เป็นแฟน
ใช่
ลูกเราก็ชอบ
ใช่
อยากได้เป็นคู่แต่งงานเหมือนกันเอาอย่างนี้ไหม
เอายังไง
มาทำตามประเพณีในรั้วในวังกันไหม
ว่ามาเลย
ในรั้วในวังเขามีการและชิงคู่ ขี่ม้าชิงธง
ได้
ขี่ม้าเป็นหรือเปล่า
ว่ามา เป็นอยู่แล้ว
ถ้าขี่ม้าเป็นเก่งจริงแล้วก็ มาขี่ม้าชิงธงกันใครได้ธงไปได้แม่สวยกับแม่ซอยเป็นคู่แต่งงาน
สู้เขาน้อง เจอแน่
มึงเจอกูแน่ไอ้อ้วน
เดี๋ยวกูจะกระโดดทับมึงให้แบนเลย